สาธุ อ่ะ จะกินได้ไหมตัวไหนได้เนี่ย เอออันนี้น่าจะเปรี้ยวนะ โอ้เกือบบุดังแล้วไอ้ตัวนี้กินได้ โอ้ตัวนี้ได้ไป ปลาร้าตอนนี้ได้เลย อืมอืม ไม่ได้ โอ้ย โอ้ยอย่าหาทำ ลงคอพี่น้องโอ้ อย่าให้เจอ กัน
ใช่เหรอไม่ใช่คิดกับเธอน่ะ
โอ้ยติดคอในต้นไปเลย กระรัด เอาช่าง ทำไมนานจังนี่
ก็มันขันได้ทีละหน่อยครับ
มันขันไม่ดีแล้วหน่อย ยุคไหนแล้วเขาไม่ใช้แล้วไขควงมือนี่นี่สวรรค์ไขควงทำไมไม่ใช้ ต้องให้สอนอยู่เรื่อย ไหนบอกเป็นช่างมาตรฐาน ฮะ ทำอะไรนะ
ขันครับ
มึงขันแบบนี้เลย
ครับผม